พี่โตครับศีลห้าเนี่ยครับ ในรายละเอียดก็คือ ก็ดูเหมือน ไม่ยากนะครับพี่แต่ทำไม พอเรา ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เรากลับทำผิด ในแต่ละข้อบ้างเนี่ยครับพี่
ครับผม ก็อย่างที่น้องพูดนะครับ ศีล 5นะครับ เห็นแต่5ข้อนะอานุภาพมากนะครับถ้าทำได้นะ
ครับ อืม
จะเป็นฐานกำลังต่อยอดให้เราแบบ สำเร็จมรรคผลได้ แม้ว่ายังไม่ถึงก็ทำให้จิตใจเราแบบ อยู่ในกรอบอยู่ในแนวทางไม่ละเมิดไม่เบียดเบียนผู้อื่นได้
ครับ
แล้วมันจะไปสู่ สมาธิปัญญา ที่แจ่มแจ้ง ขัดเกลาให้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆวางอารมณ์ได้ดี ทำไมจึงต้องมีการเจริญสติ แล้วก็มีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยครับทำไมต้องเรียงมาแบบนี้เพราะทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนกันต่อยอดกัน
ครับ
เพื่อไปสู่หนทางที่แบบ พ้นทุกข์และดับทุกข์ แต่ท่านใดที่ยังไม่ถึงความเป็นอริยะนะครับก็ถ้าฝึกจิตดีแล้วอินทรีย์ดีแล้วก็คือสามารถใช้ชีวิตมีความสุขสงบเบิกบานปล่อยวางไม่ยึดติด ในวิถีมนุษย์ในโลกธรรมโลกสมมุติได้นะครับโดยที่เราไม่ ไปหวั่นไหวกับอะไรมันคือสามารถ ประคองตัวยกระดับไปสู่สุคติภูมิได้
ครับ
แล้วตอนที่เรามีชีวิตอยู่มันจะคล่องตัวเองไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายแสวงหาวัตถุ ของมงคลอะไรหรอกครับ มันอยู่ที่จิตเราเนี่ย คิดดีทำดี
ครับ
ตามหลักคำสอนพุทธะเนี่ย เดี๋ยวมันมาเอง
อืม
นะครับขอให้มีสติมีความมั่นคงอดทนนะครับทุกอย่างจะจัดสรรเอง
ครับ
ไอ้นี้ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับ แม้ว่าผมลำบากแค่ไหน ผมก็ยังประคองได้ หาทางออกด้วยสติด้วยสมาธิปัญญาได้แล้วศีล 5เนี่ยครับมันเหมือนแบบ แค่5ข้อนะ
อืมครับ
เหมือนง่ายมากนะแต่ที่จริงทำยากนะ
ครับ
ทำไมคนทั่วไปถึงทำไม่ได้กัน มันถึงวุ่นวายไงใช่ไหม
ครับ
โลกเราแค่มีคุณธรรม5ข้อหรือมีแนวทางในศาสนา ที่ทุกศาสนาระบุอะครับ ย่อมไม่เบียดเบียนกันอยู่แล้วจะไม่วุ่นวายเลย ก็เพราะเราไม่อยู่ในกรอบไม่อยู่ในแนวทางนั้นไง
ครับ
นะครับ ผมจึงบอกว่าแค่ศีล5ข้อมีอานุภาพมากในฐานะมนุษย์คือยังมีโอกาสแก้ตัวได้ถ้าบรรพชิตบวชไปแล้วครับ มีโอกาสเสี่ยงผิดพลาด ได้ง่าย คือว่าไม่ว่าจะเป็นปาราชิกหรืออาบัติหรือเป็นโรควัชชะ มีการติเตียนมีอะไรเงี้ย โหมันต้องสำรวมละเอียด
ครับ
มีสติมากกว่าคนทั่วไปนะครับ
ครับ
คือว่ามันถ้าผิดพลาดแล้วมันเหมือนแบบติดผนึกเลยอ่ะ ถ้าเรายังไม่กลับตัวกลับใจหรือปลงอาบัติหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ทำในเรื่องที่ดีอ่ะ แก้ไขจิตแก้ไขการกระทำตนได้ครับ ถ้าวนลูปไปที่เดิมอีก สิ่งเหล่านี้มันทำให้เป็นเปรตได้
ครับ
เปรตในรูปพระได้นะครับผม ทุกวันนี้ก็เยอะนะครับผม
อืม
ผมก็เคยพูดในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากฟังก็ย้อนไปฟังดูนะครับ
ครับ
เปรตในรูปพระชีคน เนื้อหาสาระค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เตือนสติได้ดีนะครับ สะท้อนความเป็นจริงในปัจจุบันเลย ศีลเป็นกรอบแนวทางนะครับ ที่เราใช้ชีวิตแบบสงบสุขได้ เราคิดดูนะ ถ้ามีศีล5คนในโลกนี้จะอยู่กันยังไง
อ๋อก็สงบครับพี่ผาสุกเลยแหละครับ <chuckles>
แบบ
อยู่อย่างสงบผาสุกไม่เบียดเบียนกันอืม
เปิดบ้านเปิดอะไรแบบไม่ต้องปิด
ครับ
คือว่าแบบ
ใช่ครับ
แบบใครซื้อของใครอะไร โอ้โห มีศีล5แล้วไม่ขโมยหรอก
ครับ
อย่างเงี้ย ไม่มีพูดเท็จ ไม่มี
ไม่มีตบตีแย่งแฟนแย่งอะไรกัน
ใช่ไม่มีผิดศีลชู้สาวอะไรกันไม่มีฆ่าสัตว์
ครับ ครับ
ทำร้ายร่างกายเบียดเบียนกัน หรือพูดเท็จอ่ะ คือมันแบบแฟร์ๆกันหมดอ่ะ มันอารมณ์เดียวกันหมดอ่ะ
ครับ
มันก็เสมอภาคหมดอ่ะ
ครับ
ถ้าคนเรามีจิตและการกระทำที่มีศีล5นะ โอ้โห โลกสันติสุขครับ
ครับ แต่ละข้อแม้จะน้อยแต่ว่าแต่ละข้อนี้ค่อนข้างจะแบบ
คุณภาพ
ครับคุณภาพหนักแน่นมากเลยครับคือถ้าทำผิดมันก็แล้วความผิดของแต่ละข้อนี้เท่ากันไหมครับพี่โตอันไหนหนักสุดครับ
มันก็ไม่แตกต่างกันนะ
ไม่แตกต่างกันเหรอครับ
มันอยู่ที่แบบบทกรรมหรือ
อืม
การกระทำของคนคนนั้นอีกทีอ่ะ
ครับมันละเอียดลงไปอีกใช่ไหมครับพี่
ใช่ มันต้องดูที่เจตนาด้วย
ครับ
มันไม่สามารถบอกได้เลยนะครับ มันต้องดูรายละเอียดหลายองค์ประกอบ
อย่างเช่นว่า ถ้าทำผิดข้อนี้แล้วมันส่งผลกระทบต่อสิ่งอื่นต่อคนอื่นต่อสังคมยังไงงี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ มันต้องดูรายละเอียดด้วย
มันดูความเสียหายหลังจากที่ทำผิดใช่ไหมครับ
ใช่ แต่สำคัญต้องดูเจตนาเรา
อืม อืมครับ
คนที่ทำสำคัญก่อน
ครับ
ว่ามันจะส่งผลแตกแขนงแค่ไหน
ครับ
นั่นคือแบบ
อืม
มวลรวมกรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วคนที่เกิดผลกระทบร่วมนั้นน่ะ เคยมีกรรมเกี่ยวเนื่องกับเขาไหม
อืม
มันต้องดูปัจจัยหลายปัจจัยครับ ผมพูดคลิปนี้ก็ไม่จบนะครับ
ครับ อืม
แต่กรรมเรื่องการฆ่าสัตว์เนี่ยหนัก
ครับ
อันนี้หนักเป็นต้นๆเลย
อ๋อ ครับพี่
<laughs> แต่ไม่ว่าทั้ง5ข้อนะ มันเป็นหนทางแห่งความเสื่อมลงอบายภูมิหมด
ครับ
ไม่มีสุคตินะ ถ้าผิดเป็นประจำเป็นนิสัยแล้ว
ครับ
มัน จิตมันจะเป็นสันดานสะสม
ครับ
แล้วมันก็จะไหลลงที่ต่ำไปสู่อบายภูมิ
ครับ
แต่บางคนมีศีลธรรมนะ
ครับ
มี แต่เป็นศีลที่แบบ มันหล่อรวมด้วยสติศีลสมาธิปัญญาที่มันหลงสภาวะหลงนิมิตไง
อืม
คือเป็นที่ดีทำดีไม่ได้ทำให้ใครเสียหายนะแต่เป็นการหลอกจิตตัวเองอ่ะ
ครับ
เขาก็ทำดีทำบุญทำอะไร ปรารถนาโน่นหรือปรารถนาบรรลุธรรมเหมือนเราอ่ะ
ครับ
หรือปรารถนาพุทธภูมิ แต่การที่มันเป็นการหลงสภาวะอย่างเงี้ย มันหลอกจิตตัวเองมันเป็นการมโน
ครับ
เป็นการปรุงอุปทานไปอ่ะมันก็ถือว่าเป็นมิจฉาอย่างหนึ่ง
ก็คือเหมือนติดดีใช่ไหมครับจนเกิดอัตตาใช่ไหมครับอันนี้ก็สามารถลงอบายได้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ ถูกต้อง
แม้จะมีศีลครบใช่ไหมครับ
ใช่คือเขาอาจจะไม่ทำให้ใครเสียหายแต่มันเป็นอวิชชาปิดกั้น
อืม
การบรรลุธรรมและการบำเพ็ญบุญบารมีในทางที่ถูกต้อง
ครับ ครับ แล้วคนที่ตลอดชีวิตก็มีทำผิดศีลบ้างแต่ว่า ยังประคองได้นี่ก็ยังมีโอกาสได้ไปสุคติอยู่ใช่ไหมครับพี่โต
ใช่ถ้าเจริญสติดีนะ
แล้วก็มีจิตสำนึกใช่ไหมครับแล้วก็
ถูกต้อง
มี
ในบารมีทั้ง10ทัศน่ะแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันคือบางทีบางคนน่ะใช้เมตตาตัวนำบางคนใช้ขันติ
อืม ครับ
บางคนใช้วิริยะ บางคนมีอุเบกขา
ครับ
บางคนมีเนกขัมมะ
ครับ
และ ทุกคนน่ะบารมีเด่นๆมันจะดึงบารมี ปลีกย่อยที่ไม่เด่นมันจะดึงขึ้นนะครับ
อ๋อครับ
มันไม่จำเป็นต้องเอาบารมีแบบ
เสมอ
เสมอกันหมดแต่บารมีจุดเด่นเราอ่ะ
ครับ
3-4 ข้อมันจะดึงตัวอื่นขึ้น
ครับ
ยกระดับเองแต่บางคนก็มีพร้อมนะทุกอย่างเลยแต่มันต้องสะสม
ครับ
คุณธรรมกันมานาน
ครับ
ไม่ใช่แค่ชาตินี้มันเป็นอินทรีย์ที่สะสมกันมาใน อดีตชาติ
ครับ
นะครับ ศีล5ข้อมีอะไรบ้าง
ก็ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดมดเท็จไม่เสพสุราอย่างเงี้ยครับพี่
นี่แหละครับ สำคัญนะเห็นแต่เล็กน้อยแค่นี้สำคัญเท่านั้นสังคมมันไม่วุ่นวายขนาดนั้นหรอกครับเห็นไหมมีแต่ปัญหาคาราคาซังเลยไม่จบด้วยแล้วก็ยังไม่จบแค่นี้นะตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ครับ
อีก 2-3 ปีหนักกว่านี้ครับ ต้องมีสตินะครับอย่าประมาทนะ ชีวิตเราไม่มีใครแน่นอนสักคนนะครับมันไม่เที่ยงกันทุกคนนะ
ครับ
การที่มนุษย์เรามีแค่ศีล5นะ ก็สามารถบรรลุธรรมได้แต่ถ้าจะถึงพระอรหันต์เนี่ยครับมัน คุณธรรมรองรับไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีกิจที่จะทำต่อเพื่อสังคมศาสนาต้อง ละสังขารจากนั้นไม่นานครับ แต่ถ้าคำนึงคิดแล้ว มีกิจที่จะทำต่อสังคมศาสนา ก็ต้องบวชเป็นบรรพชิตเพื่อให้คุณธรรมรองรับ
ครับ
นะครับผม พุทธะตรัสไว้แจ้งทุกอย่างครับ อย่าไปออกนอกกฎเลยครับ แต่ถ้า ไม่มีกิจต้องทำ ก็เข้านิพพาน หลังจากนั้นไม่นานนะครับ
ครับ
คืออยู่ในรูปร่าง ฆราวาสไม่ได้นานนะต้องไปแล้ว มันรองรับพลังงานไม่ได้นะครับ
ครับ
ส่วนพระโสดาบัน พระสกิทาคามียังอยู่ในฆราวาสได้อยู่ นะครับ ยังรองรับได้อยู่ แต่ถ้าพระสกิทาคามีกลางๆปลายๆแล้วเริ่มออกบวชแล้ว
ครับ
นะครับคุณธรรมยังจะสูงขึ้นแล้วต้องรองรับ ในศีลที่สูงกว่า แล้วทำไมเพศบรรพชิตต้องมีศีลถึง227ข้อ สำคัญหมดครับนี่ครับ ถ้าท่านใดมีโอ้โห ผมคิดว่าถ้าปฏิบัติวางใจวางอารมณ์ทางสายกลางสุขบรรลุได้ ในชาตินี้ อันนี้ผมเชื่อมั่นนะ
ครับ
ครับถ้าไม่หลงสภาวะหลงนิมิตหรือติดกับดักอะไรอะ ครับผมถ้าไปถูกทางได้มรรคผลในชาตินี้แน่ขั้นใดขั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนที่ต้องมีฐานในศีลห้าเนี่ยครับ เพราะผู้คนอ่ะ ยังทำผิดพลาดได้มันยังไม่เสียหายเท่าเพศบรรพชิตถูกไหม
ครับ
ถ้าบรรพชิตเสียหายหนักเลย
อืม
คือมนุษย์เรายังมีโอกาสไง
ครับ
แก้ไขอันเนี้ยมันเป็นข้อดีข้อเสียต่างกัน
อืม
แต่ถ้าเพศบรรพชิต วางตัวอยู่ในกรอบอยู่อะไรสำรวมกายวาจาใจ ก็จะลุล่วงเร็วกว่าฆราวาสหลายเท่า
ครับ
นี่คือข้อดีมันแตกต่างกัน
อืมครับพี่
มนุษย์เรายัง โอเคยังมีโอกาสทำผิดศีลห้าบางทีก็มีกรรมแล้วก็จริงมันยังไม่ได้ติดผนึกกรรมที่หนัก จนสะสมเหมือนเพศบรรพชิตนะ
ครับ
ที่มันบางทีมันอาจจะก่อร่างสร้างตัว เป็นจิตเปรตแล้วเนี่ยครับ
อืม
แต่ผู้คนก็เป็นได้นะไม่ใช่แค่พระนะครับ
ครับ
ถ้ามีรักโลภโกรธหลงมีการ อะไรเกี่ยวกับวัดเนี่ยนะครับผมด่าพ่อแม่ด่าอะไรเนี่ย ทำร้ายพ่อแม่เนี่ย จิตพวกนี้จิตพวกมารนะอสูรเปรต มาเต็มอะครับ ตายไปก็เป็นร่างนั้นเลย นะครับ มนุษย์เราจึงมีโอกาสกลับตัวกลับใจ ง่ายกว่านะครับ
ครับ
ยังไม่ ฝังในสัญญา
ก็ถ้าทำผิดบ้างแต่ก็ สำนึกได้มีหิริโอตตัปปะใช่ไหมครับพี่ก็สามารถไปสุคติภูมิได้
ใช่
ครับ
คือโอกาสแก้ตัวยังมีอะ
ครับ
แต่มันไม่ใช่มีตลอดนะ
อืม
มันจะถ้ารอบกรรมส่งผลนะกรรมตัดรอนอะไรจริงๆที่หนัก
ครับ ครับ
มันก็จะหนักเช่นกัน นะครับแต่พูดตรงๆคือ มนุษย์เรามีโอกาสมาก
ครับ
นะครับในการเปลี่ยนแปลงตัวเองจึงวาง กรอบแค่ศีลห้า
อืม
โอ้แค่ศีลห้าข้อก็อานิสงส์มหาศาลแล้ว
ครับพี่
ถ้าทำได้เนาะ
ครับ
<chuckles>
คือทำได้อะ ว่ายากแล้ว แต่จะประคองให้แบบ ไปตลอดนี่ยากยากมากเลยนะ
ใช่
มันอาจจะมีอะไรมาทดสอบมีอาจจะอะไรมาทำให้เราแบบ หลุด ครับ
มันจะมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าศีลขาด ศีลพร่องศีลไม่สมบูรณ์เนี่ยผมเคยได้ยินมานะแต่ผมจะไม่อธิบายเพิ่มนะ
ครับ
ศีลตรงนี้อาจจะยังไม่บริสุทธิ์ได้อานิสงส์หรือ ผลของศีลเต็มที่นะครับถ้ายังมีปัจจัยตรงนี้อยู่คือมันยังไม่บริสุทธิ์จริง แต่มันก็ไม่ได้แบบ ผิดอะไรเต็มสมบูรณ์นะ
อืม ครับ
มันยังมีเส้นของศีลประคองอยู่
ครับ
คือสามารถกลับตัวกลับใจได้ไงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าสายไปมันก็จบนะครับผมตรงนี้ก็บอกไม่ได้เนาะเพราะว่า
ครับ
กรรมส่งผลหรือเจ้ากรรมนายเวรตามถึงตอนไหน นะครับ เราต้องมีสติกับปัจจุบันนะครับ
ครับ
สรุปสุดท้ายนะครับผมเอาเป็นว่ามีศีล ชีวิตจะสงบสุขครับผมจะปล่อยวางได้เยอะนะครับ แล้วศีลเนี่ยจะเป็นตัวนำไปสู่สมาธิปัญญาที่แจ้ง ที่ชัด แล้วก็วางละตัวตนได้นะครับ แต่ต้องมีพื้นฐานสติ การเจริญสติมาก่อนนะครับ
ครับ
แล้วศีลก็จะเป็น ตัวบทที่เพิ่มกำลังในฐานสมาธิปัญญาคือทุกอย่างมันเชื่อมโยง สนับสนุนกันหมด
ครับ
ถ้าเราไม่มีศีลแล้วเราจะมีกำลังเหรอ
อืม
จะไปต่อยอดสมาธิปัญญาได้เหรอ
ครับ
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ควรระลึกนะ เอาเป็นว่านะครับผม เราเกิดมาหลายภพชาติมาก ทุกข์มามากกว่าสุข คุณอยากเกิดในวัฏฏะสงสารอีกไหม ถ้าคุณอยากเกิดอีก เกิดเป็นอะไรนั้นไม่รู้แต่ถ้าจิตสุดท้ายคุณยัง มีอารมณ์ยึดติดในรักโลภโกรธหลงอยู่มาก ทุกขติ มันจะเกิดขึ้นนะครับ สุคติแทบน้อยมากในยุคนี้นะครับ ถ้าคุณไปได้สุคติภูมิ มันก็ดีครับ ไปต่อยอดต่อ แต่ถ้าคุณไปทุคติ ก็ลำบาก ก็ต้องไปเรียนรู้ใช้กรรมตรงนั้นต่อ วนไปเวียนไป เวียนว่ายตายเกิดไปอีก ไม่จบสิ้นเงี้ย มันเหนื่อยนะครับ หาหนทางแบบ พ้นทุกข์ดับทุกข์ดีกว่าครับหยุดวงจรพวกนี้ดีกว่า
ครับ
คุณสามารถทำได้นะครับ คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ